แหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณ วัดอ่างทองจังหวัดสงขลา ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เก่าๆ เข้มขลังสุดๆ แหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณ วัดอ่างทองจังหวัดสงขลา ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เกจิอาจารย์สายใต้ชื่อดังในยุคนั้น ร่วมปลุกเสกอย่างเข้มขลัง โดยวัดอ่างทองได้นำชนวนมวลสารวิเศษ ที่วัดอ่างทองได้เก็บสะสมมันหลอมรวมเพื่อสร้างแหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณ พระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอดด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย มวลสารส่วนผสม วัดอ่างทองจังหวัดสงขลา ได้รวบรวมมวลสารโบราณ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันต์ แผ่นจาร โลหะธาตุที่เป็นมงคล แผ่นยันต์ เกจิอาจารย์ทั่วประเทศ และมวลสารที่เจ้าอาวาสวัดอ่างทองทุกสมัยปลุกเสกไว้ เหรียญเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ ถ้วยถาดทองเหลือง เงินพดด้วง เงินน้ำโมโบราณ เงินเหรียญเก่า ทองคำ ทองสำริด พระทองเหลือง พระพุทธรูปเก่า ทองคำเก่า สร้อยคอ เข็มขัด แหวน กำไล เครื่องทอง และอีกมากมาย ไม่สามารถบรรยายได้หมด ที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบให้ทางวัดหล่อสร้างแหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณ โดยทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหลอมรวมแล้วรีด โดยนำไปให้เกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น ผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นแหวนท้าวมหาพรหม เกจิอาจารย์ที่เข้าร่วมปลุกเสกณวัดอ่างทองจังหวัดสงขลา ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่ทางวัดอ่างทองสร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาวัดอ่างทองว่า เป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณ ชนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของวัดอ่างทอง ต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่เกจิอาจารย์ปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานสืบไป เกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม เป็นเจ้าพิธีและเป็นประธานพิธีปลุกเสก โดยการอัญเชิญญาณแห่งท้าวมหาพรหมมาสถิตในแหวนทุกวง จึงมีประสบการณ์มากมาย สำหรับแหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณวัดอ่างทองจังหวัดสงขลา มีความเชื่อว่าเมื่อสวมใส่จะทำให้เงินพอกพูนเพิ่มขึ้น ดังเจตนารมณ์ของเกจิอาจารย์ที่ท่านได้ปลุกเสกชนวนมวลสารอย่างเข้มขลัง หวังจะให้พลังพุทธานุภาพของแหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณ ได้ช่วยเหลือญาติโยมค้าขายมีเงินทองไม่ขาดมือจนประสบผลสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี เกจิอาจารย์ได้กล่าวถึงแหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณผู้ใดได้นำมาอาราธนาบูชาจะเกิดประสบการณ์ให้พบเห็นทางการเลื่อนยศตำแหน่งการเสี่ยงโชคการค้าขายการเรียกเงินทองทรัพย์สินเข้ามาหามิขาดสายแก่ผู้นำไปบูชานั้นแล ท่านแนะว่าให้ใส่ไว้ในที่เก็บเงินทองจะมีเงินทองมิขาดแล เงินทองจะบังเกิดขึ้นเรื่อยวิเศษนักเกจิอาจารย์สายใต้อธิษฐานจิตครั้งใหญ่ ก่อนที่จะมอบให้ญาติโยมตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่านเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอดแหวนแห่งโชคลาภและนิรันตรายที่พิเศษสุดคือ เกจิอาจารย์ตั้งใจปลุกเสกกำกับคาถาเรียกทัพเสริมทัพเสริมบารมีโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทองทำมาค้าขายขึ้นดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสายสมหวังดังใจผู้ใช้ปรารถนาเพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เมตตาสูงสุด ใช้ประสบการณ์โชคลาภไม่เป็นรองใคร สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งนักเป็นมหาโภคทัพสวดทิพยมนต์เสกคาถาเร่งให้รวยเร่งให้มีเร่งให้เด่นเร่งให้ดังยาจกกลับกลายเป็นเศรษฐีคนมั่งมีกลับได้เป็นเจ้าสัว ยกฐานะที่ตกต่ำให้กลับสูงดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้าในการงานเรียกเงินไหลมาเทมาทั่วทั้งแปดทิศ ทำมาหากินอะไรก็เจริญรุ่งเรือง บันดาลได้ทั้งทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งมั่นคงเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดาวใหญ่ย้ายถึงสามดวงย่อมทรงอิทธิพลในการดำเนินชีวิตให้มีสติเป็นเครื่องคุ้มกันภัยกับอุปสรรคเข้ามาหลายรูปแบบแต่ละคนมีเรื่องราวไม่เหมือนกัน ราศีเดียวกันก็ไม่เหมือนกันตามบุญกรรมวาสนาดวงใครดวงมันเท่านั้น แต่ที่สามารถทำได้เหมือนกันคือจงมีแหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณไว้ติดตัว เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจและหนุนดวงค้ำดวง จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปและจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกลับร้ายกลายเป็นดี ที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นด้วยชนวนมวลสารอันเข้มขลังและความศักดิ์สิทธิ์ของแหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณวัดอ่างทองที่เกจิอาจารย์ตั้งใจจัดสร้างและปลุกเสกอย่างเข้มขลัง แหวนท้าวมหาพรหมเอราวัณมีคุณวิเศษมากนักความว่า หมื่นเทวดาก็มารักษาทุกค่ำเช้าแคล้วคลาดปลอดภัยสำเร็จรวยเร็วทันใจ ค้ำคูณหาที่สุดมิได้ หมื่นเทวดามารักษา คือเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย ทั้งอินพรหม ยม ยักษ์ มนุษย์ ล้วนมีความเสน่หาเมตตา ช่วยอำนวยช่วยอุปถัมภ์ในทุกประการ แคล้วคลาดปลอดภัย คือภัยทั้งหลาย อันเป็นโทษไม่อาจกล้ำกลายได้ด้วยบารมีแห่งแหวนท้าวมหาพรมเอราวัน วัดอ่างทองจังหวัดสงขลา ใช้ได้ล้านช่องทางสำเร็จเร็วทันใจ คือกิจใดการใดงานใดสิ่งใดหทัยหมายปอง เมื่อได้ระลึกถึงคุณของท้าวมหาพรมเอราวันแล้ว ย่อมสำเร็จในทุกด้าน ช่วยอำนวยชัยในทุกประการ คือมิว่าจะทำกิจการงานใดย่อมสำเร็จทุกประการ ค้ำคูณหาที่สุดมิได้ คือการอันใดที่ข้องขัดติดตัน ก็จะราบรื่นสิ้นทุกอัน คาถาบูชาพระพรหม โอม ปรเมสะนมัสการัม โองการะนิสะวรัง พรหมเรสยัม ภูปัสสวะ วิษณุ ไวยทานโม โทติลูกปัมธมา ยิยานังยะไวยะลาคะมุลัม สทานันตระวิมูสตินัน นะมะเต นะมะเตจะอาการังตะโถวาจะ เอตามาตระยะตะตะมันตรามา กัตถนารัมลา จะสรวะปติตัมสัมโพภะโคโล ทิวดิยัมมะตัมยะ แบบย่อ โอม อหังพรหมา อัสมิ